สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็มาพาชมเนี่ยค่ะ ต้นบอนที่ปลูกไว้เลาะกำแพงนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะคะ สวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกชมรับชมได้นะคะ จดชื่อจดสายพันธุ์ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสะดวกปลายทางก็สามารถแจ้งหนูได้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะของที่สวนเอง สวยมาก วันนั้นหนูก็ลงเป็นรูปไปนะคะ วันนี้พามาชมแบบวิดีโอเลยนะคะ นี่บางต้นก็กำลังออกดอกเลย เขาจะทนมากนะคะ อย่างตรงเนี้ยเขาอยู่นี่ เกี่ยหัวหนูเลย นี่ค่ะ อยู่ใต้สแลนแบบนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ได้นะคะ เขาจะเป็นไม้สีโทนแบบ หวานๆเลย นี่นะคะ เป็นทรงใบยาวด้วย ต้นนี้เป็นตับเรือพระที่นั่งนะคะ ชื่อว่าวาสุกีนะคะ จะเป็นโทนออกชมพู ตับเดียวกับสุพรรณหงส์นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ซันเซ็ตนะคะ ซันเซ็ตสกายต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นมณีจันทร์แบบด่างเยอะๆเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้โทนน้ำตาลแดงนะคะ มีเม็ดจุดขึ้น อันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้านะคะ สาวนครหลวงนะคะ ต้นละห้าสิบบาท อันนี้เป็นไม้โทนชมพูนะคะ อันนี้แสนคำแมนนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ไม้ป้ายนะคะ หนุมาน อันนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ หนุมานอมพระพานะคะ ต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นแดงอันดา แต่จะหน้ายังไม่ชมพูนะคะ แต่ใบกลมม่องมาเลย ใบแข็งนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้นะคะจะเป็นทองสยาม ต้นนี้ต้นที่หนึ่งขอแปดสิบนะคะ นี่ค่ะ ด่างเปิดทั่วเลยนะคะ อันนี้เป็นทองสยามต้นที่สองนะคะ ต้นละแปดสิบบาท ด่างทั่วใบเลยนะคะ จะเป็นไม้ประเภทไม้ใบไทยนะคะ พระยานาคราชนะคะ ต้นละสามสิบห้าบาท เริ่มกัดสีกัดลายแล้วนะคะ เป็นกาบชูช่อค่ะ อันนี้มีจำนวนนะคะ ต้นนี้เป็นพรพุทธะนะคะ พรพุทธะ ต้นละเจ็ดสิบนะคะ พรพุทธะ ต้นนี้มีชื่อว่าชนะมารนะคะ จะเป็นแดงๆเลย ต้นนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ ชนะมารนะคะ แดงเงาทั้งใบ อันนี้เป็นคุระบุรีนะคะ คุระบุรี ต้นละห้าสิบนะคะ มีเม็ดเหมือนกันพื้นใบเปิดค่ะ ปีกกินนารีนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาท ชายชนต้นนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบนะคะ หลอดแดงเลยนะคะ กิตติมาเจนจิรานะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาท โตขึ้นพื้นจะกัดชมพูได้อีกนะคะธิดาวารินหรือสาววารินป้ายนั่นเองนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสีสวยแล้วก็สีเป็นเอกลักษณ์มากนะคะสำหรับสาววารินเป็นไม้ใบแข็งด้วยนะคะต้นนี้เป็นบูไนนะคะบูไนต้นละหนึ่งร้อยบาท ก็จะเป็นมอนใบกลมนะคะบูไนต่อไปอันนี้เป็นไม้ด่างมีชื่อว่ากำปั่นทองนะคะกำปั่นทองให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะอันนี้อันนี้เป็นขนนกนะคะขนนกใบหอกต้นละห้าสิบบาทนะคะนี่อันนี้เป็นมณีจันทร์ใครชอบด่างเยอะๆกัดชมพูแล้วนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้เป็นผีตาโขนมีแข้งด้วยนะคะแต่จะเป็นหลุดด่างนะคะอันนี้จะไม่ด่างจะออกเหลือบๆมาเฉยๆต้นนี้ให้ไปต้นละสี่สิบนะคะต้นนี้จะเป็นคาถาสิงห์นะคะไม้เก่าแล้วใบเรียวยาวสวยมากกัดแดงๆค่ะอันนี้กัดลายแดงๆ อันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะคาถาสิงห์ไก่สุดสงวนนะคะต้นละสามสิบห้า อันนี้ก็จะกัดสีแบบม่านนางพิมพ์นะคะเพียงแต่จะกัดเฉพาะตรงกลางนะคะสีชมพูเนี่ยค่ะกำลังสวยเลยนะคะสำหรับไม้พวกนี้ก็จะหล่อน้ำไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ที่ชมพูอมม่วงนี่เป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะ สีสวยมากอันนี้เป็นพญาจักกีนะคะ นี่เลยแถวนี้จะเลี้ยงได้แค่แถวเดียวนะคะเพราะว่าติดทางเดินแล้วนะคะอันนี้พรสวงนะคะต้นละห้าสิบบาท เป็นไม้เขาเรียกเป็นแบบเปิดๆนะคะทั่วใบเลยเดือนมีนาคมนะคะให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะจะเป็นบอนใบกลมอันนี้ตับเดือนนะคะ พรไอ้ไข่ค่ะไซส์นี้จะอยู่หนึ่งร้อยบาทใบกลมๆนะคะเป็นไม้กลมใบแข็งสีโทนชมพูค่ะอันนี้เป็นยอดอัศวินนะคะยอดอัศวินให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นมหาเทพอีกหน้าหนึ่งนะคะต้นละหนึ่งร้อยเริ่มกัดแล้วเนี่ยค่ะจะกัดแบบนี้นะคะมหาเทพอีกหน้าหนึ่ง อันนี้สวยมากอันนี้คือเนื้อด้วงนั่นเองนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท เนื้อด้วงนะคะอันนี้ป้ายสวย วันอังคารนะคะวันอังคารอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะจะเป็นโทนชมพูค่ะบางรักใหญ่นะคะอันนี้ให้ไปต้นละสี่สิบบาทนะคะต้นนี้เป็นงามวงวานนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะนี่อันนี้จะเป็นเดือนมีนาคมนะคะ สวยมากใบกลมๆนะคะเป็นบอนตับเดือน ต้นนี้เป็นนางมนโทนะคะตับรามเกียรติ์ต้นละหกสิบนะคะนางมนโทอันนี้เป็นมังกรทองแต่จะเป็นแบบต้นฉบับก็คือมีแข้งมานะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะมังกรทอง อันนี้เป็นทวิภพนะคะที่จะแข้งกัดสีชมพูค่ะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะนี่ค่ะกลมๆเลยนะคะเดือนมีนาคมนะคะ นะคะพญานาคราชกาบเขาจะชูช่อนะคะสวยมากนี่ อันนี้เป็นจังหวัดสงขลานะคะไซส์สี่นิ้วนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกาญจนาภิเษกนะคะเจนหนึ่งอันนี้ให้ไปห้าสิบนะคะมณีเมธาค่ะอันนี้ต้นละให้ไปหนึ่งร้อยบาทกัดเป็นสีชมพูนะคะอันนี้เป็นไก่แดงนะคะต้นละหกสิบ ไก่แดงนะคะอันนี้ก็หน้ากัดสวยนะคะสำหรับไก่แดงองคุลีมานอันนี้มีพี่ๆตามหากันเยอะเลยนะคะใบแข็งนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทเบญจกายค่ะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะยักษ์เบญจกายอันนี้เป็นเศรษฐีนวโกฏนะคะเป็นมหาเศรษฐี ในพุทธกาลนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทม่านนางพิมพ์นะคะแล้วก็อันนี้นางสวาหะอยู่คู่กันเลยเดี๋ยวเอาม่านให้ดูก่อนนะคะม่านจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะไซส์นี้ก็จะเริ่มมีกัดชมพูมานิดหน่อยนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะอันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาท เม็ดสวยมากนะคะอันนี้เป็นนางสวาหะค่ะต้นละห้าสิบ เริ่มกัดแล้วเหมือนกันอันนี้กัดออกม่วงชมพูสีจะออกพาสเทลนะคะฟ้าสางนะคะต้นละห้าสิบบาท สิริมงคลดีนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะทรัพย์พนมนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบ โตขึ้นเส้นใบจะชัดขึ้นได้อีกนะคะนกเล็กรัตนจักรนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบบาทสีหวานมากนะคะเป็นโทนออกแบบชมพูนะคะต้นนี้มีชื่อว่าสังนารายนะคะสังนารายต้นละห้าสิบนะคะเดี๋ยวเม็ดชมพูก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะไก่แก้วมาลายทองนะคะต้นละห้าสิบไซส์นี้จะเป็นเริ่มกัดสีมานะคะเป็นตระกูลตับไก่ที่เป็นใบไทยนะคะเขาสมิงนะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้ก็จะเป็นหน้าส้มๆแดงๆเลยนะคะอันนี้เป็นร่ำรวยนะคะร่ำรวยต้นละห้าสิบ กัดสีนะคะร่ำรวยป้ายมาด้วยนี่ค่ะพรพระพุทธชินราช ดูสีเขานะคะสวยมาก ตกพุ่มดีนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะพรพระพุทธชินราชค่ะ พรพระพุทธชินราชนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาท ก็จะเป็นแบบใบยาวเลยนะคะองคลักษ์นะคะต้นนี้เป็นไม้ใบแข็งจัดอยู่ในตับเดียวกับพญาขอมนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะองคลักษ์ราศีสิงห์นะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทอยู่ในตับราศีค่ะอันนี้หนุมานไม้ตามหานะคะสืบมันคาจะเป็นหนุมานที่ป้ายนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสืบมันค่ะอันนี้เมืองเชียงใหม่นะคะขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทจะเป็นบอนใบกลมนะคะดวงอัมพรนะคะเม็ดเด่นมาตั้งแต่เด็กเลยไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะจะชื่อว่าดวงอัมพรค่ะมิตรไมตรีนะคะมิตรไมตรีก็จะเป็นเส้นขาวๆแบบนี้เลยข้างในเป็นโทนแดงนะคะต้นละอันนี้สี่สิบบาทนะคะมิตรไมตรีค่ะรัตนมณีนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ เจ็ดสิบบาทนะคะรัตนมณีเม็ดเริ่มขึ้นแล้วนะคะจะเป็นเม็ดสีออกชมพูเดือนกรกฎาคมแดงมากนะคะแดงสวยเลยต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นตับเดือนค่ะอันนี้สีเลิกงามนะคะหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ด่างแต่เด็กเลยโตขึ้นยังจะกัดสีแดงได้อีกนะคะอันนี้อันนี้แพ็คคู่ค่ะได้เทพเทวาด้วยแล้วก็ได้ลูกไม้ไก่ด้วยมีกระถางเดียวนะคะที่แพ็คคู่มาแบบนี้ต้นละห้าสิบนะคะนี่ห้าสิบก็จะได้ ทั้งกระถางนี้ไปเลยสองสายพันธุ์ค่ะไก่สมพงษ์นะคะมากับทวีลาภด้วยอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไก่ที่ใบกลมนะคะมีไม่กี่ชนิดนะคะที่เป็นไก่ใบกลมแล้วอันนี้โตแล้วใบใหญ่มากนะคะอันนี้ที่คำพรนะคะต้นละห้าสิบบาท เป็นด่างเปิดทั่วใบนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะอันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาท เม็ดสวยมากนะคะไก่ชะม้อยนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท นี่เลยกัดหน้าแล้วนะคะอันนี้เป็นที่ต้นแม่เขาจะกัดหน้าชมพูนะคะเป็นไม้ของที่สวนเองต้นละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ชมนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ อันนี้ก็สวยนะคะพรพระศิวะนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะอันนี้จะเป็นเทพคีรินทรนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเศรษฐีเงินล้านค่ะอันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้เป็นสาวบางแคนะคะต้นละแปดสิบเป็นตับสาวนะคะอันนี้หายากนะคะ ต้นนี้เป็นเทวาสุวรรณนะคะเทวาสุวรรณน่าสวยมากต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นทรัพย์ธนวัฒน์นะคะป้ายด้วยต้นละหนึ่งร้อยนะคะป้ายเขาจะออกแดงๆก็จะกลืนกับพื้นใบหน่อยนะทศกัณฐ์หน้าทองนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยค่ะหลักชัยนะคะเป็นไม้ที่สีหวานนะคะหลักชัย นี่ สีสวยค่ะก็ตอนนี้ก็จะมีแบ่งแล้วนะคะสำหรับต้นลูกจะออกเขียวอ่อนมาก่อนค่ะ ยักษ์ปักลันนะคะต้นละห้าสิบอันนี้ก็ตับรามเกียรติ์นะคะทองอุไรนะคะทองอุไรอันนี้ต้นละห้าสิบบาท นี่สวยมากบัวแก้วนะคะเป็นกลมๆถ้วยๆต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ชื่อต้องมนตานะคะ สวยมากเลยด่างชมพูต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ชายชนป้ายเหลืองหรือว่า รัตพังแก้วนะคะถ้าชื่อหนูจำไม่ผิดจะเป็นชื่อนี้นะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยนะคะต้นนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองค่ะต้นละหกสิบนะคะอันนี้คือไก่นะคะเป็นตระกูลไก่ชื่อไก่จินดามณีค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทเพชรจินดานะคะอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบไม้ตามหานะคะโตหูใต้ใบเยอะมากเป็นไม้โทนสีหวานนี่พระนครนะคะใบกลมต้นละหกสิบบาทนะคะ ชินนะบัญชรนะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะอันนี้รามสูรนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะอันนี้ยักษ์กุเปลันนะคะลายขึ้นเต็มเลยต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะยักษ์กุเปลันนี้เป็นลูกไม้ของพ่อนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ใบเรียวยาวต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะทรัพย์อำนวยนะคะทรัพย์อำนวยต้นละแปดสิบบาทอันนี้เป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะต้นละเจ็ดสิบ นี่สุดปรารถนานะคะ แล้วก็อันนี้ตะวันชิงภพ เข้มดีมากเลยนะคะ โดนน้ำขังใบสบายตกเลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะนกเล็กรัตนจักรสีเขาจะหวานมากนะคะ เนี่ยค่ะเวลาโตขึ้นของจังหวัดสงขลานะคะสีจะออกหวานๆเลยนะคะสงขลา ใบกลมๆนะคะ อันนี้จะเป็นไก่แดงนะคะไก่แดง นี่ต้นแบบโตเต็มที่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยใบเข้มนะส่วนอันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะดูความลายใบของเขานะคะแก่ตัวเต็มที่พื้นแทบจะดำเข้มเลยแล้วก็เม็ดเรียงกันสวยนะคะแต่เม็ดเนี่ยขึ้นตั้งแต่เด็กเลยนะคะตั้งแต่ใบแรกที่งอกเลย รามสูรนะคะอันนี้รามสูรแล้วก็ด้านนี้เป็นรัตนมณีนะคะ วันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งแล้วก็ชาละวันนะคะ นี่ ค่ะอันนี้สาววารินนะคะ ดวงอัมพรนะคะตรงนี้เป็นดวงอัมพรเม็ดเด่นๆหนึ่งเดียวนะคะหนึ่งเดียวในจักรวาล ตรงนี้นะคะจะเป็นสาวลับแลนะคะสาวลับแลเลยไปด้านนู้นเป็นศิลาเพชรแดงๆแล้วก็ชมพูก็จะเป็น พิษชมพูนะคะ นี่ลูกไม้อันนี้ชมพูหูยกนะคะสวยมากต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงไทยนะคะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนะคะแตงไทย อันนี้สาวเชียงใหม่ค่ะ สีแบบใบไทยสีชมพูเลยแดงด้านนี้จะเป็นเรนโบว์นะคะอยู่ข้างๆกับเอกชัย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทาราเอราวัณนะคะเฮงเฮงเฮงนะคะใบกลมๆนี่พรไอ้ไข่นะคะหลากหลายพันเลยค่ะตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะที่ด่างดีๆด้านนี้เป็นสีคุณปื้มนะคะสีคุณปื้ม สายพระเนตรนะคะอันนู้นก็จะด่างชมพูมาเลยค่ะ สะดุดตามากนะคะแล้วก็นี่ที่เลี้ยงแถวกันอยู่ด้านนี้จะเป็นเทพพระสุธานะคะเทพพระสุธาไซส์นี้เป็นไซส์หกนะคะเทพพระสุธาหกนิ้วนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเรียงมาด้านนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ นี่แวะมาให้ชมแสงทองคำนะคะเวลากัดเต็มๆสวยนะคะคือเขาจะเป็นไม้ด่างตั้งแต่เด็กก็คือด่างเหลืองเขียวนะคะแต่พอโตขึ้นจะกัดเป็นเม็ดชมพูขึ้นมาอีกนะคะอันนี้คือแสงทองคำด้านนี้ก็จะมีไก่ที่ดาระยองนะคะ ไก่ที่ดาระยอง ตรงนี้เป็นทากลพระเกียรตินะคะทากลพระเกียรติ พื้นขาวแล้วก็ เม็ดแดงนะคะอันนี้ มาด้านนี้กันบ้างนะคะอันนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์ชบาแก้วนะคะมีดวงอัมพรอยู่ด้วยค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะคะเกาะเกร็ดหน้าม่วง เกาะเกร็ดบางท่านก็จะเรียกแผงหน้าม่วงนะคะ อันนี้มาแบบจัดเต็มเลยฝากรักนะคะแล้วด้านนู้นจะเป็นแดงๆนู้นจะเป็นซับราชานะคะแล้วก็นี่พี่ชมพูแบบจัดเต็มนะคะสวยมาก ส่วนตรงนี้เป็นกำปั่นทองนะคะกำปั่นทองตอนนี้ก็มีแบ่งทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเลยนะคะสีหวานมาก กิตติมาศเจนจิรานะคะกิตติมาศ ก็นี่ค่ะด่างกระจายเลยอันนี้เป็นมณีเมธานะคะ อันนี้หน้าด่างแดงนะคะหน้าแดงด่างชมพูค่ะเรนโบว์นะคะไซส์สี่นิ้วอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะจะมีความคล้ายปราสาททองแต่เขาจะมีกาบตอนเด็กมีแข้งนะคะพอโตขึ้นก็หลุดนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นทรงเตี้ยๆหน่อยนะคะอันนี้เป็นกระบี่นะคะจังหวัดกระบี่ต้นละหนึ่งร้อยบาทกลมชมพูนะคะน่ารักมากเลยอันนี้นี่เป็นตับเดือนนะคะเดือนสิงหานะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาท พิษชมพูค่ะสวยมากกระถางนี้หกนิ้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะพิษชมพู เข้มมากนะคะ อันนี้เป็นกุดลักนะคะ กุดลักให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เป็นใบหอกนะคะ ด่างด้วย สีกาญจนาพิเศษค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าเจนหนึ่งหน้าแดงนะคะ ฟอร์มนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ฉัตรทินกรสวยมาก อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ กลมๆแป้นๆ แล้วก็เปิดด่างด้วยนะคะ นี่ กระถางหกค่ะ คุ้มมากเลย อันนี้อลังการมากค่ะ อันนี้คือ อ่าเป็นจังหวัดนะคะ สงขลาไซส์นี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นหกนิ้วเลยนะคะ อันนี้เมืองพลค่ะ ไม้หายากนะคะ อยู่ที่กระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาท กลมๆนะคะ ใบแข็ง ไก่เศรษฐีนะคะ ต้นละแปดสิบบาท นี่เลย เป็นตระกูลตับไก่ค่ะ อันนี้ Morning Star นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับรางวัลในงานประกวดด้วยนะคะ ด้วยความที่เขาทรงสวยนะคะ ใบหนาด้วย แก้วมังกรนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นทับทิมบูรพานะคะ ต้นละห้าสิบ นะคะ เหลือต้นเดียวแล้วนะคะ หมดต้นนี้ก็หมดรุ่นแล้วนะคะ ทองอำไพนะคะ ต้นละแปดสิบบาท หน้าสวยมากนะคะ ด่างด้วย กัดสีด้วยค่ะวันอูนะคะ มีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลย เพิ่งเริ่มออกนะคะ ต้นละให้ไปห้าสิบบาทนะคะ ชาละวันนะคะ ต้นละเจ็ดสิบ นี่ค่ะ กัดแล้วแต่เด็กเลย พัทยานะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาท เทราปตีนะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ใบยาว นี่กัดสีด้วยเดี๋ยวโตเปิดด่างอีกนะคะ เทพสายลุงนะคะ อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบนะคะ ด่างสวยมากต้นนี้ นี่ค่ะ นางมนโทต้นละหกสิบนะคะ เท้ารำไพนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ด่างเยอะค่ะ มีมงคลอันนี้ป้ายดำนะคะ ป้ายดำอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซับราชานะคะ นี่ฟอร์มไม่สูงดีนะคะ สวยมาก เอาใบทับกันแล้วนี่นะคะ อันนี้อ่าเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงก็อันนี้แบบสวยมากเลย ต้นลูกก็จะอยู่หกสิบนะคะ ขออนุญาตออกด้วยเลยนะคะ ซับรุ่งโรจน์นะคะ ซับรุ่งโรจน์ พรพระพุทธชินราช ฟอร์มนี้จะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบยาวสวยมากกระถางหกค่ะ นี่ค่ะ พรพระพุทธชินราช ใบยาวสวยมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆ เวลากัดสีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ข้างๆกันเป็นไตรรงสยามค่ะ ใบแข็งใบหนา นี่ค่ะอันนี้เป็นมังกรทองที่แบบใบยาวนะคะ เนี่ยแบบเดียวกับที่พอประกวดอันนี้ได้สองหน่อ นะคะขออยู่ที่สองร้อยบาทมีแบ่งกระถางเดียวค่ะมังกรทองโอ้โหอันนี้มาเป็นกอเลยพลอยชมพูนะคะเข้มๆที่เราเห็นแล้วก็อันนี้เป็นที่คำพรนะคะ แน่นมาเชียวนี่ มาเป็นกอเลยค่ะให้ไปกอนี้คุ้มๆเลยกระถางน่าจะเป็น ห้าจุดห้า นะคะกระถางหนูไม่แน่ใจไซส์อันนี้ให้ไปทั้งกอ หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อไปอันนี้เป็นยักษ์ตีชดานะคะกอนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะยักษ์ตีชดาได้ใบเข้มๆนั่นเป็นทวีลาภนะคะหน้าม่วงด้วย ปิ่นลัดนะคะอันนี้กระถางละสองร้อยบาทเป็นไม้เก่าค่ะอันนี้มาเป็นกอเหมือนกัน หริพุนชัยนะคะอันนี้เป็นใบยาวเดี๋ยวหนูพาแวะชมต้นแม่นะคะอันนี้ขอหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ นี่อันนี้ใบยาวได้เป็นศอกเลยใบหนานะคะจะเป็นออกสีโทน น้ำตาลดำเลยนะคะมีความเหลือบแดงมาด้วยพื้นเลยสว่างมาอีกนะคะอันนี้ขอร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้สาวเมืองสิงห์กัดสีแล้วนะคะ นี่อันนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะก็จะมีหน่อขึ้นมาด้วย กระถางก็จะเป็นห้านิ้วนะคะเท้าจันทชนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทป้ายชมพูนะคะเท้าจันทชน อันนี้ได้สองต้นค่ะในกระถางอันนี้ไก่ฟ้าพญาลอฟอร์มนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะเนี่ยค่ะ นี่ลูกไม้ของพ่อนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่ต้นละให้ไป เท่าไรดีอันนี้ขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เท้ามหาพลต้นใหญ่นะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะต้นใหญ่กัดทียิบเลยนะคะสองต้นคู่ค่ะต้นใหญ่แต่ว่ากระถางไม่ใหญ่นะคะ นี่ ที่หนูรู้ว่าต้นใหญ่เพราะว่าดูเม็ดเขาสิคะถี่มากอันนี้ลูกไม้ที่เป็นชมพูใบยาวนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมแม่เขาอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นลูกไม้ของที่สวนเองต้นนี้เป็นเพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมา นี่ไม้โทนเข้มๆนะคะเพชรพระอุมาตอนเด็กจะออกเขียวมาก่อนนะคะ กัดสวยมากเป็นบอนใบยาวค่ะนี่ค่ะสีกาญจนาภิเษกหน้าแบบเงาเงานะคะไม้ชนิดนี้จะเป็นไม้ใบแข็งนะคะจะเป็นหน้าแดงเจนหนึ่งรุ่นแรกนะคะเขาจะมีความป้ายมาตั้งแต่เด็กเลยตอนเด็กๆจะยังไม่มีจุดนะคะ นี่เลยสีกาญจนาภิเษกนะคะ นี่ด้านบนนี่ก็ใช่ค่ะกอเดียวกันหมดเลยนะคะใบเยอะใบดกแล้วใบหนานะคะนี่ค่ะเพชรพระอุมาอันนี้ไปเป็นกอเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะสาวร่มโพทอง มาเป็นสีลุ้งเลยเม็ดก็กัดนะคะ อันนี้ซับประเสริฐไซส์หกนิ้วนะคะ สังเกตเขาจะเริ่มกัดมาแล้ว แบบนี้จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ชื่อซับประเสริฐ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของพ่อนะคะ ที่จะเป็นใบยาวสีแดงๆนะคะ นี่เลยสวยมาก อันนี้พ่อใส่หกนิ้วไว้ให้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งสี่นิ้วแล้วก็หกนิ้วเลย สำหรับไซส์นี้นะคะ จะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าไซส์สี่นิ้วจะอยู่หกสิบนะคะ ส่วนอันนี้ลูกไม้ชมพูที่ตอนเด็กจะออกขาวๆนะคะ นี่พอโตก็เริ่มแบบมีชมพูขึ้นนะคะ นี่เลย อันนี้ทองประกายแสดนะคะ อันนี้หกนิ้วค่ะ สองต้นเลยนะคะ ทองประกายแสดนะคะ เป็นไม้ที่แก่งมาก นี่นะคะ หนูขอร้อยสามสิบบาทพอนะคะ คุ้มมากเลย อารีบูรพานะคะ อันนี้กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ขออยู่ที่หรือห้านิ้วไม่แน่ใจนะคะ กระถางประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท อันนี้คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ ทองอำไพค่ะ กัดด้วยนะคะ ป้ายด้วย ด้านนี้เป็นวันอังคารนะคะ ยิ่งแก่ตัวก็จะยิ่งออกหวานๆเลยนะคะ วันอังคาร นี่ค่ะ โทนชมพู นี่ค่ะ พรพระพุทธชินราช ดูสีเขานะคะ สวยมาก ตกพุ่มดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ พรพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ แผ่นดินธรรม แผ่นดินทองนะคะ นี่ จริงๆ ถ้าแดดดีๆ เขาก็จะชมพูทั้งใบเลยนะคะ แต่แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ หวานมากค่ะนี้ นี่ค่ะ เพชรพันล้าน อันนี้ไม่ได้มามาชมนานเลยนะคะ เพราะมีช่วงหนึ่งไม่ได้รดน้ำเขานะคะ ใบเขาก็เลยน้อยลงไปหน่อย กลับมาเต็มฟูเหมือนเดิมแล้วค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ และถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ จริงๆต้องไปฝั่งนู้นนะคะ จะเห็นชัดเลย ค่ะ ยักษ์ปักลันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นอมพับพานะคะหนุมานค่ะ นี่ อันนี้ก็ อยู่รวมกันสวยมาก นี่เป็นซับพนมนะคะซับพนมอยู่กับปิกัสโซนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหริพุนชัยนะคะ เป็นไม้โบราณ เดี๋ยวให้ดูใบใกล้ๆจะเห็นความชัดของเขา คือเขาจะเป็นไม้โทนน้ำตาล แต่ว่าเขาจะมีความเหลือบนะคะ ความเหลือบ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาใบให้ชมนะคะ สวยมาก คือมันเหมือนไหลๆไปเลย หริพุนชัยนะคะ นี่ค่ะ หริพุนชัย นี่ให้ดูมุมกว้างค่ะ ตกพุ่มดีนะคะ มนตามหาสมุทรนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ พอโตขึ้นมาเขาก็จะเปิดด่างนะคะเลิศมงคลนะคะต้นละหนึ่งร้อยหกสิบ แดงมาก นี่ค่ะอันนี้พรหลวงพ่อเหลือนะคะสวยมากแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็น นี่พญานาคราช ท้าวรำไพค่ะ อันนี้แบบก้อใหญ่ๆเลยสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์ได้เลยนะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทรศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสามนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ